สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอ้อมสีอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อมสีมาบุกบ้าน คณะหมอลำของพี่โจนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้เขาอยู่กันยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ฮ่องกง
อดฟังถอน อยู่หัน
อยู่นอร์เวย์
มันก็ได้
นี่เราก็มาถึง
แล้วเพิ่นมาล้อมเหลืองสามนี่มันมวนกว่าลำ
ที่พักของทีมงานพี่โจแล้วนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
เจ้าของเลยว่าฟัง
สวัสดีค่ะพ่อแหลม
ดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องอ้อมสีนะครับ ทีมงานนะครับทีมงานยูทูบเบอร์ของสาวน้อยเพชรแพง มื้อนี้กำลังสีโสกันนะครับยายแหลม
อยู่นอร์เวย์แฟน
ยายบิดายาน ยายคำตุยยายเบอร์ กำลังนะครับจะทำคลิปห้าห้ามวลมวล ให้พี่น้องในเมือง
แต่ละมืออยู่กันแบบนี้เห็นบ่ค่ะเฮ็ดคลิปทุกมือ
แม่นครับเฮ็ดคลิปซูมือเพื่อที่พบปะกับแฟนคลับ
บ่ลืมดอกแฟน
เพื่อให้พี่น้องได้เห็นหลายคนมือนี้บ่ได้ได้จะคลิปเลยนี่แต่ว่าตอนนี้ครับ
ไปถูกขังอยู่ในคุก
ทีมนักแสดงเขาถ่า
ไปเที่ยวไสบ่
นะครับ
บ่มีได้
ทีมนักแสดงเขาถ่าอยู่
แต่งเพลง แต่งเพลงค่ะ
กำลังแต่งก่อนลำ
ดีแต่ยังบ่เป็นไข้นอนสบายอยู่
ก็เลยบ่ฟังบ้านฟังเมียงขาว
คือเก่า
เออ อืม
พระเจ้ามาหา
อืม อืม
มาหาพ่อมึงติ
นั่นนั่นนั่น
อย่าอย่า
เล่าวัดดีแล้วเบอร์เล่าวัดดีแล้ว
เพิ่นพุ่นแหมเพิ่นแหม
ไม่รู้เรื่องหยังเลยนี่
มึงสนใจกว่าล่ำอยู่
นั่น
สนใจสนกับสิสนบทสนพ่อไทยแขกไทยขามากกับสิบ่ตื่นบ่ทวง
ผิดกันแล้วพี่น้อง
แก้ไขไหม
ผิดกันแล้วผิดกันแล้ว
เฮ้ย พี่จะแก้ไขกับแก้ส่งเลยเจ้าสองอย่าง
ว่าอีหานี่แม่
เอานั่นผิดกันแล้วครับพี่น้องครับ
มึงเสียวจังไหนดินี่
ผิดกันแล้วครับเอา
เอา
ฆ่ากันแล้วฆ่ากันแล้ว
ขันเบาหยอกเบาหัววันกับบ่ได้ติบาทเนี่ย
เอา
มึงนี่เหลือเกินได้เลยนี่
มันบ่เล็กเกินละ โพดแล้วแขกข้ามากกับบ่ตื่นบ่ท่วงแล้ว
โอ้
ก่อนล่ำก่อนล่ำตื่นขึ้นยันไหนมื่นตาฉันจะก่อนล่ำ
สิยากเอียงกระดอกกระเดีย
มันบ่ได้ยากแขกมากกับตื่นเพิ่นแหน่
บ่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 เรื่องก่อนล่ำเพิ่นจะบาดเนี่ยก่อนล่ำมีตะยังก่อน
เอ้ยก่อนล่ำก็มีแต่แต่น
เออเออ
อันนั้น ฟังเอาถอนฟังก่อนยายแหลมแตงญาติตะเขาบ่ฮู้จักว่าเจ้าของแตง ก่อนใดก็ขึ้นตะแหลมตะแหลม
เออเพียงเด้เพียงเด้บ่เนี่ยเพียงเด้
เทศกันแตงออกมาจังหวะเดียวพูนแต่แต่ไว้พ้นเป็นเบา
เออ
แม่มึงซื้อมาไหนก่อน
ซื้อมาชีด
ฮะ
ซื้อมาชีด
คิด
แมน
โอ้ลูกอีคิด
อย่าให้ข่อยหูจักเด้อ
โอ้ยจากบูจัก
ใจเดิน
รีบจนออกเหมือนแล้วแล้วแต่งตัวถ่า
นี่จะรอเบิด
มันดีดีหรอเด้
โอ้
มาบายห้องนี่
เราคือกัน
ขึ้นไม่บ่ได้ติขึ้นหน้าไม่บ่ได้ติมันว่า
โอ้ก่อนล่ำบ่
พ่อแหลมขึ้นยังไง
อ๋อขึ้นก่อนล่ำมันบ่
ฟังเอาทอนเขาบอกเขาฟังแหม
เออ
ฟังเอาแต่เขาสิฟังบ่ฟังเป็นหยัง
ก็ที่ว่าอย่ามาฟังถอน
เออแมนแมนแมน
อย่ามาฟังถอนสิว่าสิบ่
เออพอแหลมบ่ดีไม่เหตุผลอยู่
มันบ่แม่นเอาหมองไม้ขึ้นเนี่ยกะพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะอันนี้ฟังเอาถอนแล้วโอ้ยอยู่หันแม่ บ่แล้วกันพ่อแม่เอ้ยอยู่หัน
ก่อนไหนก่อนนั่นบ่
ก่อนได้ก่อนนั่นแล้วก็แหลมทองแหลมทองอยู่หัน
โอ้ยายทุกคน
ขออภัยอยู่หัน
ยายทุกคนบ่ฮู้ว่ะ
กูเขียนที่ให้ใส่ซื้อว่าอีเวอร์สันติ
กะใส่น้ำแดงเพราะมัน
แต่ป้านั่นเขายังมาขอก่อนรับได้เวอร์อยู่
เพราะมันได้
แม่มันติผู้นึงเขียนที่ไต
โอ้แม่นแม่นมือเดียวเมื่อวานยายแหลมเครียดที่ว่าฟัง
ใจเย็นใจเย็น
พอดีแฟนคลับ
ผู้นึงกูเขียนยัง
แฟนคลับทักมาหาเพจนมโจได้ว่าไอ้หนุ่มโจมาบอกสู่บนฟังดอกว่าหนุ่มโจขอกรลำที่ยายเวอร์หน่อยขอกรเวอร์ลำที่ยายเวอร์ร้องลำหน่อยพะนะ
พุ่น
จะเอาพี่โจลิขสิทธิ์ไหมครับก็เลยว่าโอ้บอบอผู้นี้เลยเครียดคือว่าถามกูจังน้อยแน่กูเป็นผู้แต่งมาเพิ่นว่าคือไปถามยายเวอร์เพิ่นเพิ่นเลยเครียด
แต่งให้มันล่ำแม่มันมาเป็นผู้มาล่ำเอาซื่อๆแม่
เอาสนีเด้สนีเขาออก
ใจเย็นใจเย็น
อืม
โอ้ย อันผู้ถามมาน่ะก็มันบ่มีตาเด้บุญนี่
เอ้า
มันไม่ได้เอาตาถามเลยเว้ยเนาะ
โอ้ยเอาปากถามก็ ก็ถามให้มันถูกแหน่ก่อนล่ำผู้ใดมาแต่ใส่ผู้ใดเขียน
เขากะหังว่าครูบาอาจารย์ล่ะ
นี่พี่โรดให้
เพิ่นโจรลิขสิทธิ์บ่เพิ่นแพงบ่เดี๋ยวว่าขอก่อนล่ำยายเวอร์เนี่ยแม่มันติเวอร์มันแต่งหยัง
เขา เขากะว่าได้มือล้ำเขากับพูดมา
ครับ เอาน้ำแข็งมา
อืม โอ้มีหอดน้ำหุ่นหนวดให้ปันน้ำมวยปั๊มนี่มันวะ
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เออนะนักมวยไหมสุดยอดวะเพื่อนน่ะ
ใจเย็น ใจเย็น
เบอร์
พร้อมไป
เพื่อนน่ะ
พร้อมไป
นั่นละพานลูกพานเต้า
สู้เลย
เออ
สู้
เออ
เออเพื่อน
สู้
ไป
น่ะเอา
เบิดมือ
ตั้งกัดดู
เอาวะ เอาวะ ฮะ
โอเคครับพี่น้องครับเอาซ้ำนี่ละเดี๋ยวสิบ่ได้ถ่ายคลิปเจ้าของเออมันจะคำก่อนขอบคุณหลายๆสำหรับอ้อมสีมาอย่างมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณอ้อมสีขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณพี่โจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อแหลมค่ะ
ออมสีมันนี่เด้งบ่
อืม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้อ้อมสีลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีคลิปหน้ามาให้ติดตามชมใหม่นะคะ
เอา
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้อ้อมสีด้วยนะคะบ๊ายบาย
ที่ประหัน เขาได้วะล่ะ